สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ แนะนำนะครับชุดแต่ง Xpander นะครับ Xpander Cross นะครับโฉม 2023 นะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับ นี่เป็นชุดแต่งของ Xpander Cross นะครับ Xpander Cross นะครับ จะมาพร้อมกับชุดท่อคู่นะครับ ท่อแบบท่อหลอกนะครับ4ใบนะครับ พร้อมกับทับทิมด้านหลังนะครับ ทับทิมด้านหลังซ้ายขวานะครับ นี่จะเป็นเซ็ตท่อนะครับ ท่อคู่นะครับ พร้อมด้วยคลิปแดงนะครับ ใส่พร้อมกับ มีโลโก้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ ของทางแบรนด์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ เซตนี้จะมีทั้งหมดนะครับ4ชิ้นนะครับ มีด้านหลัง1ชิ้น แล้วก็มีด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีซ้ายขวานะครับ ทำด้วยสีตัวรถและตัดด้วยคลิปสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโก้นะครับของทางร้านนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันครับ นี่จะเป็นของส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น แบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยสีแดงนะครับ นี่จะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับ มีโลโก้ของทางร้านอะไรเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเรื่องสีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกกันได้นะครับ จะเอาแบบไหนก็ได้ครับ สามารถดีไซน์ในการตัดสีได้นะครับ อันนี้ทางร้านเป็นคนออกแบบมานะครับ รายละเอียดในการตัดสีสีแดง สีบรอนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าสามารถเลือกกันได้นะครับ จะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะพี่นะ ทางร้านไม่ได้คิดราคาเพิ่มใดๆนะครับ ในการรูปแบบการตัดสีนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะมีด้วยสีแดงนะครับ เป็นเขี้ยวและเป็นเส้นเล็กน้อยนะครับ ตัดด้วยดำด้านนะครับควบคู่ด้วยสีบรอนซ์นะครับ เรื่องของสีลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ จะรับเป็นแบบไม่มีสีแดงหรือว่าไม่มีสีบรอนซ์หรือเอาเป็นดำด้านอย่างเดียวได้หมดนะครับ สนใจติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 089 นะครับ 1214516 นะครับ หรืออีกเบอร์นะครับ 062913 นะครับ 1717 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ